มาแต่โดนละพากันไปรอดแล้วเหรอ
เลาะแล้ว มันบ่มีมันบ่คักก็เลย
ตอนเริ่มมันคัก
คนบ่หลาย
ตอนแรง ตอนแรงเหรอ
ตอนแรกบ่ได้มาหรอก
ตอนแรงไม่ได้มา
มื้ออื่นก็บ่ได้มามาแต่มื้อวันเสาร์มื้อซ้อมฟอนเลยมื้อฟอนเลย
เอาวันไหนซ้อมก่อน
วันเสาร์
วันเสาร์บ่
วันเสาร์ตอนเช้าบ่
วันเสาร์ตอนเช้าเวลา8 โมง
ฟ้อนอยู่ใช่ปะนี่ อ๋อ อ๋อวันเสาร์นึกว่ามื้ออื่น ซ้อมกับไม่ได้ซ้อมฟ้อนเลย
แมนเพราะว่าซ้อมแล้ว
ซ้อมอยู่ใช่
ซ้อมอยู่โรงเรียน
อ๋ออันนี้น้องหลิงกับน้องอนง
ซ้อม อาทิตย์แล้ว
อันนั้นเพิ่นเมือแล้วบ่
ใช่
อ้ายนะ
ตุ๊ก
เออ
เพิ่นอยู่บ้านหนองเดินอยู่
อ๋อ
น่าจะอยู่บ้านหนองเดิน
อ๋ออันนี้เพิ่นเลยได้มา
เพราะ หลังจากออกจากบ้านอโลกก็มาตลาดมาซื้อกินอาหารโรงเรียน
จุเจ้ามาเบิ่งอยู่นี่แล้วสิกลับแล้วบ่นี่
มาเบิกทีมบ้านตัวเอง
อ๋อที่บ้านเจ้าของอยู่ไหนนี่เหรอ
สีแดง
อ๋อสิแข่งตอนไหน
ตอนจะน้อยนี่แหละ
อ๋อ สองสาวทุกคนก็เหลียวเบิ่งไกลๆก็เหลียวเห็นเอ้ยนึกว่าเด็กน้อยทางใดวะ สายตาแห้งบ่ดี เพิ่นมาใส่หมวกอย่างดี เขาเจ้าลากเรือขึ้นไปบ่หรือพายไปมันจักเม็ดนี่
ฮะ
จักเม็ด ข้อ50เหรอ ข้อ100เหรอ มันใกล้มากเลยทุกคน ระยะทางใกล้ใกล้ แข่งแต่งานนี้เหรอแล้วไปแข่งงานอื่นอยู่ป่ะนี่ ฮะ
แข่งแต่งาน
งานนี้อย่างเดียว อ๋อ
ฝากเสียนะเด้อ
ฝากเชียร์หน่อยเด้อ ไม่งั้นน่ะติดพัดติดยาดม อันนั้นน้องไผ่ บ่ เพื่อนบ่ได้มาในน้องคำเนาะปกติเพื่อนจะไปเงียในน้องคำ
น้อง
น้องขับ
คำบ่มา
บ่มา
โสดกับบ่มา
มาแต่ย่านมามื้ออื่นพุ่นละ
มือมามื่น
แต่ว่ามื้ออื่นนะลงบ่ได้มาดอก ไปหอนข้าว
มื่นไปขนข้าวเหรอ
ขนข้าวเกี่ยวข้าวนี่แหละ
ตอนไหน
ตอนเช้า
นาเจ้าใกล้บ้านเหรอ
กะลักเข้าบ่ได้ไกลปันเลย
อ๋อไปตอนไหนอะสิไปนำนี่
ถ้าเบิ่งแล้วจะแซดบ่
เออ
เข้าโมงเข้ากับไป
อันนี้ได้ไปซอยหมู่เหรอ
มา7-8 โมง
มื้อน่ะไปเกี่ยวข้าวไผสามมื้อน่ะ
เกี่ยวข้าวหลิ
อ๋อเพื่อไปเกี่ยวซอยเดียว บัดนี้อันนี้ไปขนข้าวซอยเหรอ
ฮะ
ไปขนข้าวซอยเพิ่นเหรอ
ยังทันละไป
มื้อน่ะ
ยังบ่ฮู้
อ๋อยังบ่ฮู้ทุกคน สาวบ้านหนองเดินเพิ่นมาเชียร์ อันเชียร์เฮือ บ่อนใดบ่อนอยู่บัดนี้บ่อนอยู่หมู่บ้านฮะบ่อนนี้บ่
แข่งแล้วก็เมื่อ
อ๋อ แข่งแล้วกับเมือเพิ่นบ่ได้มีเต็นท์คือคนอื่นเหรอ
มี
มื้อแรกและมื้อนี้เนาะคู่แรกบ่นี่ หรือแข่งมาจักรอบแล้ว
ยังอันนี้ยัง
อ๋อยัง
มืด
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยว ว่าทีมน้อยจะคน10บ่ ทีมใหญ่เดี๋ยวจะคน10ปลายคือเดียวแม่ยิงได้สามีบ่ บ่ มีแต่ผู้ชายบ้านนี่ แม่ยิงมีแต่รุ่นนี้ รุ่นนี้รุ่นน้อย ว่ายน้ำบ่เป็นอีกน้ำเลือกอ่ะนี่เหรอ มันเป็นซ้าอย่างเขาเอิ้นว่าซ้าอย่างนี้
หนองซ้าใหญ่
หนองซ้าใหญ่เพิ่นขุด
หนองซ้าใหญ่เบิ่งอาสะพอน
เพิ่นขุดไปหยังขุดดินไปใส่ ขุดไปเอ็ดนี่บ่ มันขุดได้นี่เนาะมันขุดเอาได้นี่เนาะดินนี่เนาะ อ๋อเกิดมาแล้วเห็นเลย ก็เคยเห็นหรือเห็นเลย เบิ่ง อ๋อนะซ้อมเหือ2 4 6 8 10 11 11คน แต่พอเข้าเส้นชัยแล้วก็ห่างจาก ขอบซ้าประมาณ10 เมตรนึงทุกคน ถ้าผู้ใดเร่งเข้าเนี่ยซน ถ้าแบบ หักเรือบ่ทันนะ มันใกล้ๆนึง ผมว่าประมาณ100 เมตรนี่แหละ บ้านเราแข่งได้แบบเป็นเกือบกิโลพุ่นนะ